กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สายทานซาวด์ channel ครับผม
ครับ สวัสดีครับ FC สำหรับ FC ในช่องสายทานซาวทุกๆท่านครับผม วันนี้ก็มาพบกับ นะฮะรถแห่มินินะฮะ นะ ก็เขียนไป PK Sound นะครับ ก็จะ มารีวิวนะฮะให้ FC หรือ ท่านผู้ชมได้ชมกันนะฮะ มี ตู้ นี่อาจจะเป็น J บินนะ J บินนะ J บิน 18 นิ้วนะ J บิน 18 นิ้ว ด้านหน้าน่าจะ4ตู้นะ4ตู้ แล้วก็ ด้านหลัง นะฮะ J บินเหมือนกันนะ โอ้3นะฮะ ด้านหลัง3นะครับ J บิน3ตู้นะหน้า3ตู้ รวมเป็น6นะฮะเสียงกลาง นะ2ใบ4ดอกถึงแหลมนะ นะฮะ เก่าแล้วดำนะสีออกเป็นขาวๆแล้วนะเนี่ยผ้านะฮะที่3ด้านหลัง3ตู้นะ แล้วก็ กลาง2ตู้4ดอก แหลม ผมก็จะเปิดให้ดูนะอันนี้เจ้าของยังไม่มานะ ห่อไว้อย่างดีเลย เจ้าของมาก็จะเปิดให้นะครับผมแป๊บนึงนะ เจ้าของมาแล้วนะผม ก็มีมิกนะ NTS นะครับผม มีคอร์ด NTS แล้วก็ power C 2002นะครับผม3แท่นนะฮะ C 2002 3แท่นนะครับ นะฮะ C 2002 3แท่นก็มี เครื่องปั่นด้วยนะเครื่องปั่นนี้ประมาณ10 โลนะผม เดี๋ยวเราก็จะได้ฟังเสียงกันครับแป๊บนึงนะผมเดี๋ยว ให้เจ้าของเขา เปิดก่อนนะครับผม ครับมาฟังครับผม ครับนี่ครับ PK Sound ครับผม
เอาขอเสียงคนประหยัดหัวเด้อเร็ว แต่ว่าบางแล้วบ่เลี้ยงบ่มีแห้งดาวหัวดอก
ตู้ JB นะครับผม
เสียงปืนยิงขึ้นฟ้าเป็นสัญญาณว่าหาเขาต้อง
หน้า3หลัง3นะครับกลาง
ความสัวที่เขาได้ทำในสอนจะลูกเป็นไปบ่น้องกายต้องตายชดใช้กรรมยอมรับในการกระทำและจำนนต่อหลักฐาน
4 ดอกครับ
ยอมพ่อแม่ พ่อแม่และปราณีไปเจ้ากับที่ผัวก็ยังสัวได้ จังใดก็นี้บ่ทาน ก็เงินน้องเขาก็ถึงมาเขาที่ใจตรงกัน
ขับโดย ใช้ NPT นะครับผม
จึงเป็นความสัมพันธ์ ลาลาแต่ว่าก็เห็นน้องลูกเต๋าที่ไปบอกขอ
เสียงขึ้นอีกหน่อย เสียงขึ้นอีกเสียงขึ้นอีก
สิลีเวทางไหนน้องแม่สิลีเว
นะฮะใช้ NPT นะครับ
ทางไหนน้องแม่พวก แต่
C 2002นะ3แท่นนะครับผม
ผู้พังเอาเรือที่เห็นจังไรเราตัวลายสังไว้ได้
แล้วก็ที่ PK Sound ครับผม
ที่ตอนแก่มาเอาที่มาเอาที่กับแม่ทั้งสองมีคนฟังบอกคือดอกเรื่องเราสเตน้องไม่ยอมทุกประการทันใจหัวก็พังประตูห้อง
เจบินนะครับผมเจบิน
เอาปืนน้องขมาบหน้าสงสารยามมาสู้เอามันจนไปความสัมพันธ์ น้องเล็กลันหายใจน้องไปบ้ามาลูกเต๋ามา อายนี่เป็นสามีที่ดีเนาะโอ้ทางอายดี เนาะผมสิบ้าผมพ่อจังสี่เป็นแน่นอนลองคิดย้อนว่าอายเฮ็ดเนี่ยเคยมาดูแลลูกเมียอยู่บ่อายแล้วตีอายเฮ็ดตีก็ปล่อยน้ำมีนาสุราบางพี่บ่ไหวเว้นแต่ละวันเป็นอายนั่นสิทนอยู่ดังเดียวได้ต้องไว้ก่อนชีวิตยายเฮ็ดไว้น้องเลย หัวมาหัวมาก็ดีแล้วที่ได้กินแล้วแต่
ยังไม่คลิปนะครับผมเปิดแค่พอได้ฟังนะครับผม
รู้ คนที่เป็นผู้ของข้าพเจ้า
นี่เป็น C 2002ครับ MPT C 2002นะครับผม
ข้าพี่
3แท่นครับ
เขาก็พานักพี่ไป
แล้วก็มีคอร์ด EQ ครับผม ก็ถือว่าเป็นรุ่นมินินะครับผม
ไม่เอา
แล้วก็มีได
ใจเพียงให้
ปั่นไฟนะครับนี่ประมาณ10 โลนะครับผม
ยังเก่าที่พักเพียงไปน้องเพียงแต่กับชายที่บ่เป็นนักคนแม่ ไปฟัง
แล้วก็ทีมงาน PK Sound นะครับผม
ต้องทำความพิเศษไว้ดูนี่เด้อ
เดี๋ยวก็จะปัก
ป้าใส่สิ้นกระโปรงมาเต้นเลยวันนี้
เบอร์โทรไว้ให้นะครับผม เดี๋ยวก็ขอเบอร์โทร
ระวังสิ้นผีด้วยนะคะ
นะครับของทีมงาน PK แล้วก็
ผูกไว้ดีวะ
จะลงเอาไว้นะครับใน
ขอโทษ
คลิปนะครับผม
เสียข้าวอยู่ตั้งแต่
เผื่อ FC ต้องการใช้บริการนะ ราคาย่อมเยานะครับผม สำหรับ
น้องแต่งให้สดได้ไหมแอบไปให้อาอยู่
เจพีนะครับผม
ในมือที่อายมีผูกที่ดอกผูกแขนปลอดภัยคนที่กำลังไล่สดหรือคนที่อายที่ไปงานแต่งอายมาบ่ไหวอาทิตย์พร้อมให้ลำลา หน้าเวทีหน้าเวทีไม่รู้ในที่ยอมใจแต่ฟ้าเสียงลำรอ
แต่ทนจริงๆนะครับ NPE นะครับผม
ออกมา
ผมก็มีเหมือนกันครับสองแท่นนะครับผม NPE เนี่ย ของผมเองก็มีนะสองแท่นนะ
เพชร สิงห์เป็นโต
ทนนะอึดนะเนี่ย อึดมากนะ
ขอให้อายที่ต้อง
750 วัตต์
ที่ตาแม่เรื่องกูน่ะหัวใจของร้อนคงไปย้อนเป็นย้อนน้องบ่มีวันเข้ามาทำให้เสียใจ
อันนี้เป็นของทีมงาน PK Sound นะครับผม อำเภอบัวใหญ่นะครับผม
เลยลาหน้าเบ ไรเสือว่าเลยลาหน้าเบที่ใจเบพิเศษสำหรับคนแพ้
ผมมาพบเห็นพอดีนะ
กดหัวใจรัวเรือ
ผมมาฝากเอาไว้นะครับผม สำหรับ
มีสักวัน
FC
ทำอะไรให้ซื้อให้จำเด้อใจ อย่าหาไฟง่ายอีกเด้อ เอาเธอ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  อันที่งานผู้สาววันนี้พี่แอวมาเนาะ แอวกับพี่บัวนี่อยู่อันเดียวกันวะเนาะ
หลังสามนะครับหน้าสามหลังสามนะครับเบียดครับผม
อยากจะให้อายได้เห็นความเจ็บมันเป็นยังไงเมื่อสีวันนั้นห้องไห้ เกือบตายน้องเจ็บพอเทกับบ่ไหวสิเก็บความไว้เสมอน้องการันตีแล้วเด้อถ้าโอ้ส่งอย่างเป็นทางการยุคเก่าจ้า รักที่เธอว่าเคยลาหน้าไปบ่อยรักที่เธอว่าเคยลาหน้าเป็นที่จะได้เป็นพิเศษสำหรับคนแพ้หลายกดหัวใจรัวเรือให้คนเป็นตัวแท้อายต้องมามีต้องมาแต่พี่น้องทำอะไรให้เสื้อให้จำเด้อใจ อย่าไปง่ายอีกเด้อ เชิญได้รักได้ละนะ ได้รักได้รักนะใจนั้นแล้วก็ยังไม่ได้ไปเทไปรถประเภทอยู่แต่อยู่ตรงนี้ละไอ้ละคนละอยู่รากับเขาสนองลา
เจบินนะครับเจบิน
สัญญา เรือ เด้อ โอ้ย ผัดสั้นสุดน้องนกเขาเด้
ก็คงจะขอ
ฮะ สุดไหวนะ ใส่ก่อนนี่นะ อ่ะผลงานเพลงนี้นะคะประกันนะคะ อาเซียนและแขกยังเป็นที่บ้านสัมผัสมาแล้วค่ะ
เดี๋ยวผมขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม
ไม่อยู่ไหนแท้ ว้าย แม่
ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับ
อยู่มาทั่วประเทศแล้วยังไม่มีที่ไหนมีความสุขเท่าที่อยู่ที่นี่เลยอ่ะขอเสียง
นะ สำหรับทีมงาน PK Sound นะครับผมนี่ครับผมมาขอถ่ายนะครับผม
ฝากเธอจะพาฝากเธอจะพาไปฟังเนี่ย
โดยการใช้ NP นะครับผมก็ถือว่า ค่ายดังเหมือนกันนะครับผม NP C 2002ครับ สามแท่นนะเปิดนิดเดียวนะครับผมตามหลักต้องขึ้นอีกฮะนี่เปิดนิดเดียวฮะนะ เปิดไม่เยอะนะ ครึ่งเดียวฮะ เปิดครึ่งเดียวนะครับผม
อยู่บางตอนก็ทำไม่ได้อยู่บางไทยก็ไม่มีสุขอยู่บางพัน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 ลูกมันงิดมันนุดไม่เหมือนบางโพ
เราผมก็เปิดจำนะฮะในเดี๋ยวเปิดครึ่งเดียวครับผม
อยู่บางเสือก็ไม่อ่อนอยู่บางทั้งทางทางใจก็อยู่บางใหญ่ยันใจบางโพไม่เหมือนบางโพมาเรื่องยังไงอะ โอ้ย
ก็คงจะขอจบ
อยู่บางตาหงาคงอยู่บาง
นะคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมกับสาวบางโพแล้วผม
อยู่บางไหนไม่เหมือนบางโพ
ชอบก็กดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
อ่อนอยู่
สายทานซาวด์ channel ครับผมขอบคุณครับผมที่
โอ้ไม่เหมือนบางโพมาเรื่องยังไง
ติดตามรับชมครับผม ทีมงานนี้ PK Sound นะครับผม อำเภอบัวใหญ่ครับผม
โอ้ย เฮ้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  ลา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 เย่บางโพ อยากบางโพไม่เจ๊มาอ่านมีมาก็เลยโมเอาความเป็นสาวบางโพทุกคนทุกคนมันโง่จริงๆนะ เอาเฮ้ยเฮ้ยคิดถึงบางโพอยู่บางนี้ก็บางโพอยู่บางเอก็บางโพ เฮ้ยอยู่บางเอ้ยก็บางโพอยู่บางเอก็บางโพ อยู่บางอาก็บางโพอยู่บางเอก็บางโพ อยู่บางรักก็บางโพอยู่บางอาก็บางโพ โอ้โห อะเธอเอ้ยสาวน้อยเธอเอ้ยคิดถึงบางโพ นี่ใช่ไหมเขาบอกว่า
สนใจอุปกรณ์ประกอบ Power Amp ติดต่อ ร้าน GM บ้านหม้อนะครับ